ขอสวัสดีท่านนิสิตทุกรูปนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับกับผมนะครับในรายวิชาพระพุทธศาสนากับสตรีนะครับ Buddhism and Women นะครับซึ่งบรรยายโดยท่าน พระมหาณัฐพันธ์ สุทศนวิภาณีนะครับ ซึ่งในรายวิชานี้นะครับเป็นการศึกษาแนวความคิดนะครับท่าทีของพระพุทธศาสนาที่มีต่อสตรีนะครับ ซึ่งเราก็จะได้มองเห็นถึงพัฒนาการนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนาที่มีต่อ สตรีในสังคมอินเดียในสังคมไทยที่นำมาสู่ในยุคปัจจุบันนี้นะครับสำหรับหนังสือประกอบการเรียนในรายวิชานี้นะครับ เราก็จะใช้หนังสือเรื่องของพุทธศาสนากับสตรีเล่มนี้นะครับ ในการประกอบการเรียนการสอนเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ก็สามารถศึกษาหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะบรรจุคอนเทนต์หรือรายละเอียดนะครับที่ เหมาะสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาได้เกิดความรู้ความเข้าใจนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีความแตกฉานในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดของพุทธศาสนาท่าทีนะครับ เรื่องของบทบาทเรื่องของ สิทธิเสรีภาพนะครับของสตรีนะครับที่มี อยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะครับ แล้วพุทธศาสนาได้เสนอมุมมองอย่างนี้ยังไงนะครับ รายวิชานี้เราจะเรียนอะไรนะครับ รายวิชานี้สังเขปรายวิชานะครับเราเขาให้เราต้องการที่จะศึกษาวิเคราะห์แนวคิดและก็ปัญหาที่เกี่ยวกับสตรีในพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆ เช่นสถานภาพ บทบาท ศักยภาพ การบรรลุธรรม การอุปถัมภ์และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งส่วนนี้นะครับถือได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับคอนเทนต์นะครับที่เราจะได้นำมาสู่กระบวนการการอธิบายแล้วก็การนำเสนอนะครับในประเด็นต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับกรอบแนวความคิดของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะครับ ซึ่งเราก็จะไล่ไปตั้งแต่ความหมายของสตรี แนวความคิดของสตรีนะครับ ฐานะของสตรีก่อนพุทธกาลเป็นยังไงนะครับ ฐานะของสตรีในยุคระหว่างพุทธกาลเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฐานะสตรีในยุคหลังพุทธกาลเป็นยังไง ต่อจากนั้นเราก็จะนำมาสู่กระบวนการในเรื่องของการศึกษาบทบาทของสตรีในด้านสังคมนะครับ ในด้านสังคมนี้นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมก็จะได้อธิบายต่อไปนะครับ ถึงแนวความคิดของบทบาทสตรีในฐานะของมารดานะครับ ในฐานะของภรรยานะครับ ในฐานะของธิดานะครับ แล้วก็ในฐานะที่มีความสัมพันธ์นะครับ กับบุคคลในครอบครัวนะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังจะได้ศึกษาในเรื่องของ สิทธิเรื่องของบทบาทของสตรีในด้านศาสนา ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของอุบาสิกาที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่ง ในนี้ในที่นี้นะครับเราก็จะได้ ผ่านแนวความคิดแล้วก็มองเห็นมุมมองว่าเอ๊ะพุทธศาสนาแล้วก็สตรีมีความสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอุปถัมภ์อุปถัมภ์นะครับในการค้ำจุนทั้งในด้าน ฐานะของผู้เป็นพุทธบริษัทนั่นที่สำคัญนั่นก็คือภิกษุณีนะครับ และจากนั้นเราก็จะได้ศึกษาในเรื่องของสิทธิสตรีในพระพุทธศาสนาด้วยคำว่าสิทธิสตรีในที่นี้มันก็หมายถึงการพูดถึงเรื่องของอำนาจหน้าที่ที่เราจะทำได้นะครับโดยบัญญัติผ่านเป็นกฎหมายไหมจารีตประเพณีวัฒนธรรมและก็รูปแบบต่างๆนะครับซึ่งในที่นี้เราก็จะมองดูนะครับแล้วก็ศึกษาในเรื่องของสิทธิสตรีที่มีต่อครอบครัวนะครับสิทธิสตรีที่มีต่อระบบเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับแล้วก็สิทธิสตรีที่มีต่อสังคมนะครับซึ่งพวกนี้นะครับมันสามารถนำมาตอบตอบโจทย์แล้วก็นำมาสู่กระบวนการการประยุกต์ใช้นะครับเพื่อเป็นแนวทางในการนำมาสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบทบาทของสตรีเพื่อที่จะตอบสนองกับสภาวะการทางสังคมในปัจจุบันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังได้พูดถึงมุมมองนะครับหรือท่าทีทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ที่ในปัจจุบันนี้นะครับถือได้ว่า สตรีนั้นเข้ามามีบทบาทที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับรวมทั้งการสร้างสัมมาอาชีพต่างๆนะครับสตรีม่ายนะครับแล้วก็อาชีพโสเภณีเป็นยังไงท่าทีของพุทธศาสนามองอาชีพเหล่านี้ยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนมีแต่ความเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของพระพุทธศาสนาแล้วก็แนวความคิดของสตรีล้วนๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความเสมอภาคระหว่างบุรุษและก็สตรีนะครับความเสมอภาคในที่นี้เป็นการมองและก็เป็นการศึกษาถึงทัศนะของพระพุทธศาสนา ที่มองดูว่าเอ๊ะพุทธศาสนานี้นะครับอมองดูว่าความเสมอภาคทางด้านศักยภาพของการบรรลุธรรมระหว่างสตรีกับบุรุษนี้เป็นยังไงนะครับลักษณะที่สำคัญร่วมกันระหว่างบุรุษกับสตรีเป็นยังไงนะครับซึ่งหลายๆหลายๆครั้งหลายๆคราวเราอาจจะมองเห็นถึงประเด็นเหล่านี้นะครับที่ปรากฏชัดเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่เราก็จะได้นำประเด็นเหล่านี้เข้ามาสู่กระบวนการการศึกษาเพื่อมองให้เห็นถึงรากฐานบนบาทฐานทางด้านสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีจารีตกฎหมายต่างๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกันนะครับในที่นี้อันนี้ก็คือเรื่องของแนวความคิดรวมทั้งบทบาทของสตรีในฐานะที่เป็นผู้อุปถัมภ์และก็เป็นผู้ที่ช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในโลกปัจจุบันนี้นะครับที่มีความโดดเด่นสตรีเหล่านี้มีบทบาทสำคัญยังไงต่อกระบวนการการเปลี่ยนแปลงและก็การให้การอุปถัมภ์และก็การเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างนี้นะครับอันนี้คือแนวความคิดและก็ประเด็นที่เราจะได้เข้ามาศึกษาเพิ่มเติมนอกจากนี้นะครับเรายัง ยังจะได้มองถึงแนวความคิดถึงความเชื่อมโยงระหว่างแนวความคิดของสตรีนิยมนะครับที่นะครับที่ทางปรัชญาเขาเสนอแนวความคิดว่าสตรีเหล่านี้มียังไงเป็นยังไงนะครับมีลักษณะยังไงบ้างนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจำเป็นนอกจากจะมองดูถึงบาดฐานความคิดความเชื่อทางด้านศาสนาแล้วยังมามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างศาสนาและก็ปรัชญาด้วยนะครับในเรื่องของสตรีนิยมนะครับ ในบทที่หนึ่งนะครับใน อี พี นี้นะครับผมก็จะได้นำเสนอในเรื่องของความหมายสถานภาพและก็บทบาทของสตรีนะครับในสมัยก่อนพุทธกาลนะครับซึ่งคอนเทนต์ที่สำคัญนะครับก็คือความหมายของสตรีสถานภาพและก็บทบาทของสตรีในสังคมอินเดียนะครับแล้วก็สิทธิหน้าที่ของสตรีในสังคมอินเดียนะครับเราก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าพระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นท่ามกลางสังคมท่ามกลางสังคมแล้วก็การที่เกิดอยู่ภายใต้ระบบวรรณะของศาสนาพราหมณ์แล้วก็ศาสนาฮินดูนะครับซึ่งท่ามกลางสังคมที่มีการเลือกปฏิบัติระหว่างสตรีนะครับสตรีพวกนี้ที่เกิดอยู่ในสังคมของระบบวรรณะนี้นะครับเราจะเห็นถึงความเลวร้ายนะครับถึงความลึกถึงความลึกซึ้งที่ ถึงความเลวร้ายที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนะครับก็ได้พยายามจัดสรรนะครับความเสมอภาคให้กับสตรีเหล่านี้นะครับให้มีบทบาทหน้าที่และก็มีสิทธินะครับมีอำนาจนะครับในการที่จะมีความเสมอภาคระหว่างบุรุษและก็สตรีอย่างเท่าเทียมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการในเรื่องของท่าทีในการแสดงถึงทัศนะของกฎแห่งกรรมนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งหลักการพวกนี้เราก็จะได้อธิบายกันต่อไปนะครับจะเห็นได้ว่านะครับในยุคหลังๆมานี้นะครับสตรีนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน มุมไหนของโลกนะครับก็ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นบุคคลผู้ที่ทรงอำนาจนะครับทรงอำนาจในที่นี้ก็คือสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดกับชุมชนมีความเท่าเทียมกันระหว่างบุรุษกับสตรีด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับถือได้ว่าเรากำลังเดินทางมาสร้างนะครับสร้างอะไรสร้างความเสมอภาคนะครับบนรากฐานของความ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันจะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนนั้นผู้หญิงในสมัยพุทธกาลนะครับ ตามกฎแห่งกรรมนั้นพุทธองค์ทรงสอนนะครับว่าเราเองจะต้องรับผิดชอบในการกระทำของเรานะครับรวมทั้งผลการกระทำของตัวเองด้วยนะครับความผาสุกของบิดาหรือมารดาหรือบุตรชายเหล่านี้นะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเราทั้งหลายก็ได้ประจักษ์แจ้งในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาในประเด็นนี้ดีอยู่แล้วนะครับทำไมผมจึงเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาสอดแทรกแล้วก็เข้ามาพูดคุย ก็เพราะว่าในเรื่องของกฎแห่งกรรมนั้นมันเป็นหลักแห่งความเป็นกลางแห่งความเสมอภาคทุกคนจะต้องมีความเท่าเทียมทุกคนจะต้องมีการได้รับผลของการกระทำนั้นทุกคนอยู่แล้วนะครับมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะครับสิ่งเหล่านี้จึงมีความสำคัญนะครับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อท่าทีและก็บทบาทนะครับในที่นี้ก็มาช่วยแสดงในเรื่องของการลบล้างท่าทีหรือทัศนะหรือความเชื่อผิดๆของศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะครับในยุคนั้นๆนะครับในสังคมอินเดียในสมัยนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับผู้หญิงที่เกิดขึ้นในท่ามกลางระบบวรรณะนั้นนะครับลูกบ้านไหนก็ตามที่มีลูกผู้หญิงเกิดขึ้นนะครับในครอบครัวย่อมสร้างความหนักใจให้กับบิดาและมารดานะครับทำไมก็เพราะผู้หญิงในสังคมอินเดียจำเป็นที่จะต้องหอบเงินสินสอดไปแต่งเอากับไปแต่งผู้ชายนะครับซึ่งมีความแตกต่างจากสังคมไทยที่ผู้ชายจะต้องไปแต่งกับผู้หญิงนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันจึงเกิดเป็นความหนักใจแต่ต่อมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เอาแนวความคิดพวกนี้นะครับในการที่จะมาลบล้างความความเชื่อผิดๆของวรรณะหรือของศาสนาเหล่านั้นนะครับก่อให้เกิดเป็นแนวความคิดใหม่ๆและพุทธองค์เองนะครับยังสร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับสตรีให้มีสิทธิและเสรีภาพที่มีความเสมอและก็ความเท่าเทียมกันนะครับ คำว่าสตรีที่พูดมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเมื่อกี้นะครับเราจะเห็นว่าสตรีนั้น สตรีเราใช้คำแทนเรียกมนุษย์ผู้หญิงนะครับซึ่งเป็นเพศที่มีตรงกันข้ามกับบุรุษนะครับคำว่าสตรีมีลักษณะก็คือหญิงผู้ที่มีความปรารถนาชายหญิงผู้ที่ประกอบด้วยการแสกผมหญิงผู้ที่เป็นเกิดมาแล้วจะต้องมีความเป็นควบคู่กันกับผู้ชายนะครับผู้หญิงเป็นที่ตั้งแห่งครรภ์หญิงเป็นผู้ผูกโลกไว้ด้วยไว้กับตนด้วยกามคุณทั้งห้านะครับสิ่งเหล่านี้นะครับคือคำนิยามของคำว่าสตรีนะครับสตรีในความหมายนะครับในที่นี้นะครับในความหมายทางภาษาบาลีนะครับ เราได้กล่าวถึงแนวความคิดของสตรีพวกนี้นะครับสตรีมีความหมายอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่สิบห้าคำนะครับคำที่หนึ่งก็คืออิทธิอิทธิหมายถึงหญิงผู้ที่ปรารถนาผู้ชายนะครับคำที่สองนั้นนะครับก็คือ สัมมาทิฏฐินะครับก็คือหญิงผู้ที่ประกอบด้วยการแสกผมที่สามก็คือนารีนะครับแปลว่าหญิงผู้ที่เป็นของชายคู่กับชายนะครับถีแปลว่านะครับหญิงผู้ที่เป็นที่ตั้งแห่งครรภ์วัตถุนะครับ เป็นหญิงผู้ที่ผูกสัตว์ไว้ด้วยตนไว้กับตนด้วยกามคุณทั้งห้ามีรูปเป็นต้นนะครับวนิดาหญิงอันพวกบุรุษคบหาอังคณาหญิงผู้ที่ไปสู่ตระกูลของสามีปมทานะครับหญิงผู้ที่มีความมัวเมาในรูปร่างของตนนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เหร่หรือสวยงามก็ตามนะครับยังมีความเมามันอยู่ในรูปร่างของตนอยู่นะครับแล้วก็กันตานะครับก็คือหญิงผู้ที่มีกิริยาน่ารักโรมณีหญิงผู้ที่มีความบรรเทาความบรรเทาในที่นี้ก็คือบรรเทาความใคร่นะครับความใคร่ให้ตัวเองแล้วก็ความใคร่ให้ผู้อื่นด้วยนะครับในที่นี้นะครับธรรมยตินะครับก็คือหญิงผู้ที่อันชายพึงดูแลรักษาอภลานะครับหญิงผู้มีกำลังน้อยนะครับมาตุคามหญิงผู้ที่เป็นเปรียบเสมือนกับมารดานะครับ คำนี้ในทางพุทธศาสนาได้ถูกคัดเลือกมาใช้เยอะแยะมากมายในประเด็นต่างๆนะครับในเรื่องของมาตุคามนะครับต่อมาก็คือมหิลาหรือมเหลานะครับหญิงผู้อันบุรุษควรให้เกียรตินะครับและคำสุดท้ายนะครับในที่นี้ก็คือมาลินีก็คือหญิงผู้ถือเอาซึ่งสิรินะครับ จากนั้นนะครับเรายังได้ศึกษาในเรื่องของคัมภีร์อภิธานวรรณานะครับคัมภีร์อภิธานวรรณาได้กล่าวถึงแนวความคิดหรือคำที่แสดงความหมายของสตรีนะครับไว้อยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สตรีผู้ที่เป็นคู่สามีภรรยาสตรีที่มีฤดูสตรีที่มีครรภ์หรือสตรีที่ตั้งครรภ์นะครับสตรีที่เป็นเพื่อนเพื่อนหญิงสตรีที่เป็นกษัตริย์บุรุษราชกุมารีหญิงในราชตระกูลนะครับสตรีที่มีความแตกต่างจากสามัญผู้หญิงสวยงามมีเสน่ห์นะครับผู้หญิงขี้กลัวผู้หญิงที่ มีตัณหาจัดนะครับผู้หญิงที่อยู่ในวัยปฐมวัยไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวสาวน้อยนะครับสิ่งพวกนี้นะครับรวมทั้งหญิงสาวผู้ที่มีความเป็นสาวก็คือหญิงสาวที่อยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับหญิงสาวที่อยู่ในฐานะของมเหสีนะครับผู้หญิงที่อยู่ในสถานะของสนมหรือนางบำเรอหรือนางกำนัลพวกนี้นะครับหญิงที่มีลักษณะของความประเสริฐนะครับหญิงดีก็คือหญิงที่มีหน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อสามีนะครับเป็นศรีภรรยาเป็นมิตรคู่เรือนเป็นเพื่อนคู่บ้านนะครับในที่นี้นะครับหญิงที่รักษาไว้ซึ่งตระกูลหญิงม่ายหญิงหาสามีเองหญิงที่มีบุตรแล้วนะครับหญิงที่เป็นแม่สื่อหญิงรับใช้รวมทั้งหญิงที่เป็นแม่บ้านและภรรยานะครับซึ่งสรุปความลงก็คือคำว่าสตรีที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็คือคำที่ใช้เรียกมนุษย์ผู้หญิงนะครับที่ทำหน้าที่ต่างๆที่มีลักษณะเพศตรงกันข้ามกับบุรุษกับบุรุษนั่นเองนะครับอันนี้คือลักษณะความหมายของสตรีนะครับในประเด็นต่อมานะครับเราจะเห็นว่านะครับเรามาพูดถึงเรื่องของสถานะและบทบาทนะครับสถานะและบทบาทของ สตรีในสังคมอินเดียนะครับในสังคมอินเดียนั้นเราจะเห็นว่านะครับสังคมอินเดียโบราณนะครับเราลองมองย้อนกลับไปดูนะครับแล้วก็นึกคิดนะครับให้เห็นถึงประเด็นตรงนี้ว่าในสังคมอินเดียนั้นได้แสดงท่าทีในการเลือกปฏิบัติต่อสตรีเป็นอย่างมากเข้าขั้นถึงรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธินะครับหน้าที่นะครับด้วยการกำหนดบทบาทที่สำคัญไว้ให้สตรีนั้นจะต้องทำหน้าที่ของตนเองอยู่เฉพาะในเรือนเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำงานนะครับในส่วนนี้นะครับก็คือทำงานบ้านของตัวเองแต่ไม่ได้ออกไปหารับจ้างอะไรมากมายนะครับซึ่งแนวความคิดพวกนี้มันก่อให้เกิดลักษณะของความไม่เท่าเทียมกันระหว่างเพศแล้วก็จะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นต่างๆตามมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านปัญหาการขายตัวปัญหาการกดขี่ทางเพศนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเพราะว่านะครับมันนำไปสู่ถึงกระบวนการการลิดรอนสิทธิของและก็ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ด้วยนะครับ ในท่าทีทางพระพุทธศาสนานะครับได้แสดงท่าทีไว้ชัดเจนนะครับซึ่งมีความแตกต่างจาก ศาสนาในยุคก่อนๆไม่ว่าจะเป็นพราหมณ์หรือฮินดูพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกใบนี้นะครับเพื่อสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นกับพหุชนทั้งหลายนะครับในการสร้างสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับพหุชนทั้งหลายนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้ซึ่งหลักคำสอนที่เกี่ยวกับสตรีไว้อยู่หลายบทบาทหลายหน้าที่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงไว้ในอุคาสูตรแห่งคัมภีร์อังคุตตรนิกายนะครับซึ่งได้แนะนำไว้ซึ่งลักษณะของอันทรงคุณค่านะครับของบุรุษของสตรีไว้อยู่ห้าประการนะครับในที่นี้นะครับก็คือพุทธองค์ทรงประทานแก่หญิงสาวที่เข้ามาสู่ตระกูลของสามีเป็นการแสดงท่าทีนะครับและก็วางบทบาทหน้าที่นะครับให้กับหญิงสาวผู้ที่จะรับภาระหน้าที่อันสำคัญใหญ่ยิ่งในตระกูลของสามีนั้นนะครับอยู่ห้าประการหนึ่งหญิงผู้ที่เข้าไปสู่ตระกูลของสามีจะต้องมีความปรารถนาดีในการรับใช้พูดจาดีต่อบิดามารดานะครับของสามีอันที่สองจะต้องแสดงท่าทีมีความเคารพมีความเคารพต่อสามีนะครับหรือเคารพต่อบิดามารดาหรือสมณะชีพราหมณ์ที่ครอบครัวหรือตระกูลของสามีนั้นนะครับให้การยอมรับนับถือนะครับอันที่สามจะต้องมีความขยันไม่เกียจค้านนะครับเมื่อเข้ามาสู่ตระกูลของสามีแล้วหญิงใดก็ตามถ้ามานั่งงอมืองอเท้าอยู่นะครับก็แสดงว่าหญิงเหล่านั้นกำลังเป็นการกินีของตระกูลเพราะฉะนั้นนะครับในประเด็นนี้จึงสื่อให้เห็นถึงความชัดเจนของท่าทีทางพระพุทธศาสนาว่าหญิงใดก็ตามที่จะรับเอาภาระอันสำคัญใหญ่ยิ่งนี้นะครับ จำเป็นที่จะต้องมีความขยันไม่เกียจคร้านพิจารณาจัดการงานภายในบ้านให้เป็นไปด้วยความ มีความระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการสร้างตักน้ำดื่มน้ำใช้เตรียมจัดหุงหาอาหารไว้ให้มีความเรียบพร้อมสิ่งพวกนี้นะครับถูกกล่าวไว้ในอุคคหสูตรนะครับและประเด็นที่สี่หญิงที่เข้ามาสู่ตระกูลของสามีจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ในการศึกษาเรียนรู้นะครับว่ากิจไหนที่ควรทำกิจไหนที่ไม่ควรทำนะครับในการแสดงกิจที่ควรทำและกิจที่ไม่ควรทำนั้นแสดงต่อใครก็แสดงต่อคนที่อยู่ภายในบ้านรวมทั้งแขกเหรื่อที่แขกเหรื่อของบิดามารดาของสามีปู่ย่าตายายที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวจะต้องทำหน้าที่ในการเป็นผู้ต้อนรับที่ดีนะครับในที่นี้จะต้องรู้นะครับว่าจะต้องเตรียมการยังไงในการปฏิสันถานต้อนรับพวกนี้นะครับและประเด็นสุดท้ายในอุคคหสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงนั้นนะครับก็คือหญิงนั้นจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่เป็นนางธนาคารที่สำคัญของบุคคลผู้อยู่ในบ้านนะครับนั่นก็คือรู้จักรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ในที่นี้ก็คือทรัพย์สินเงินทองนะครับข้าวเปลือกของใช้ต่างๆที่สามีหามาได้จะต้องรู้จักเก็บจะต้องรู้จักการจัดสรรปันส่วนการวางแผนในการใช้จ่ายนะครับสิ่งเหล่านี้ท่าทีที่พุทธองค์ทรงแสดงดังที่ยกขึ้นมาในข้างต้นเมื่อกี้แสดงให้เห็นว่าพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับสตรีพุทธศาสนาทรงแสดงท่าทีที่สำคัญนะครับในเรื่องของสตรีในเรื่องของบทบาทและหน้าที่มุ่งแสดงถึงความเสมอภาคและการไม่เลือกปฏิบัติให้ความสำคัญกับทุกๆคนนะครับกับมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะเข้าใจแล้วก็มองเห็นถึงประเด็นที่สำคัญของท่าทีทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ นะครับเราควรที่จะจำเป็นที่จะต้องกลับเข้าไปศึกษานะครับย้อนมองกลับไปดูว่าพุทธศาสนาหรือสตรีในยุคก่อนนั้นมันไม่ได้ไม่ได้มีเฉพาะอยู่ในศาสนาพุทธเท่านั้นนะครับแต่มันยังมีอยู่ในสังคมของศาสนาพราหมณ์และฮินดูนะครับซึ่งมีมาก่อนศาสนาพุทธนะครับในที่นี้นะครับผมก็จะแยกออกเป็นอยู่ในสามยุคใหญ่ๆนะครับยุคที่หนึ่งนะครับก็คือยุคของพระเวทนะครับคัมภีร์พระเวทนั้นนะครับเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์นะครับที่ว่าด้วยการประกอบพิธีกรรมทั้งหมดนะครับผู้ประกอบพิธีกรรมเองนะครับก็คือพราหมณ์ผู้ที่เชื่อว่าสตรีในอินเดียในยุคพระเวทนี้นะครับก็คงจะต้องถูกกีดกันนะครับแม้แต่ผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนไม่สามารถที่จะเข้าวัดได้นะครับอันนี้คือแนวคิดที่สำคัญนะครับของศาสนาพราหมณ์และฮินดูจากการศึกษาและก็การประกอบพิธีกรรมพวกนี้นะครับก็จะมีเฉพาะบุรุษเพศเท่านั้นแต่สตรีเพศจะถูกหวงห้ามและถูกกีดกันนะครับนอกจากนี้ศาสนาพราหมณ์นะครับยัง มีการเสนอแนวความคิดนะครับว่าห้ามผู้หญิงออกบวชในในยุคนี้นะครับในยุคของคัมภีร์พระเวทจะไม่มีพราหมณ์ผู้จะไม่มีผู้หญิงเลยนะครับก็จะมีเฉพาะ ผู้หญิงที่มาเป็นภรรยาของพราหมณ์ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพราหมณีนะครับในส่วนนี้นะครับสตรีก็พลาดโอกาสในการออกบวชไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบุรุษเป็นอะไรนะครับหรือสามีเป็นอะไรสตรีก็จำเป็นที่จะต้องได้รับฐานะนั้นด้วยนะครับสามีเป็นพราหมณ์นะครับสตรีผู้ที่เข้ามาเป็นแต่งงานกับพราหมณ์นั้นก็มีฐานะเป็นนางพราหมณีนะครับ ยุคที่สองก็คือยุคอุปอุปนิษัทนะครับยุคอุปนิษัทนี้นะครับในยุคนี้ศาสนาพราหมณ์เริ่มที่จะผ่อนปรนแนวความคิดอันเคร่งครัดนะครับที่พยายามกีดกันสตรีต่างๆนะครับไม่ให้เข้ามาศึกษาในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับให้กลับเข้ามาเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ยังไม่ถึงกับลักษณะของความเป็นเสรีนะครับในลักษณะของการเปิดในที่นี้ก็คือเปิดให้มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเพราะในความควบคู่กันตรงนี้นะครับก็คือแนวความคิดของศาสนานะครับพุทธศาสนาในช่วงนี้ก็อุปนิษัทกับศาสนาก็จะอยู่ในยุคของความใกล้เคียงกันนะครับในการออกบวชพวกนี้เราจะเห็นว่านะครับในยุคของอุปนิษัทมันปรากฏเรื่องของ พระ หทารัญญนายกนะครับอุปนิษัทนะครับได้เล่าถึงเรื่องของการโต้วาทีนะครับเรื่องของพรหมันนะครับต่อหน้าพระที่นั่งของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็ระหว่างการทำ พิธี ในการออกบวชของผู้หญิงด้วยนะครับในยุคอุปนิษัทนี้จะเห็นได้ว่านะครับเป็นการแสดงแนวความคิดที่มีความเปิดกว้างให้กับสตรีได้เข้ามามีความเกี่ยวข้องแล้วก็ให้โอกาสกับสตรีมากยิ่งขึ้นนะครับในยุคที่สามนะครับก็คือยุคคัมภีร์ธรรมศาสตร์ ยุคนี้นะครับถือได้ว่าเป็นยุคที่มีการแสดงถึงลักษณะของความที่ไม่เที่ยวเท่าเทียมกันนะครับระหว่างเพศชายกับเพศหญิงนะครับไว้เยอะมากมายสตรีถูกกีดกั้นถูกกีดกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรีไม่มีสิทธิ์ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆทางศาสนานะครับ ธรรมชาติของผู้หญิงไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะครับถูกล่อลวงหรือล่อลวงผู้ชายได้ทุกประเภทนะครับอันที่สามสตรีนะครับไม่อาจที่จะดูแลตัวเองได้นะครับต้องมีเพศชายคุ้มครองอยู่ตลอดระยะเวลานะครับซึ่งแนวความคิดพวกนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับว่าผู้หญิงที่เข้ามาสู่ตระกูลของสามีก็คือเป็นสมบัติของสามีจะต้อง ถูกสามีและภรรยานั้นอาจจะต้องถูกสามีนั้นดูแลตัวเองอยู่ตลอดระยะเวลานะครับในประเด็นที่สี่ผู้หญิงไม่มีสิทธิในมรดกหรือเป็นสมบัติของตัวเองถ้าเป็นม่ายแล้วนะครับสมบัติก็จะตกไปอยู่ที่อื่นนะครับไม่ไม่ได้ตกมาเป็นของสตรีนะครับในในสังคมในยุคของคัมภีร์ธรรมศาสตร์นั้นนะครับ หญิงม่ายไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับเหมือนกับตายทั้งเป็นนะครับในยุคนี้นะครับในประเด็นต่อมานะครับเราจะเห็นว่าผู้ชายมีสิทธิที่จะเฆี่ยนตีผู้หญิงได้นะครับซึ่งแนวความคิดตรงนี้นะครับเมื่อมาเปรียบเทียบนะครับกับหลักการทางพุทธศาสนานั้นพุทธศาสนาให้เกียรติกับสตรีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นห้ามทำร้ายสตรีนะครับในหลักอปริหานิยธรรมนะครับเราจะต้องให้เกียรตินะครับกับกับสตรีพวกนี้หรือสตรีเพศนะครับ ซึ่งหลักการพวกนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงการกำหนดบทบาทสิทธิและหน้าที่ของสตรีไว้อย่างชัดเจนนะครับสถานะและบทบาทของสตรีนั้นในสมัยก่อนพุทธกาลนะครับผมได้กล่าวไปในเบื้องต้นต้นไว้แล้วนะครับว่าสตรีที่ผ่าน แนวความคิดหรือผ่านกระบวนการในยุคของก่อนสมัยพุทธกาลนั้นเราจะเห็นว่าพัฒนาการในสมัยนั้นไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์พระเวทหรือคัมภีร์อุปนิษัทนั้นนะครับต่างพยายามที่จะกีดกั้นกีดกันไม่ให้ สตรีนั้นมีบทบาทและหน้าที่แล้วก็มีสิทธิและเสรีภาพมากเพียงพอนะครับสังคมอินเดียในสมัยก่อนนะครับเราจึงเห็นว่านะครับเป็นการแสดงท่าทีที่พยายามลดบทบาทนะครับลดศักดิ์ศรีของความเป็นสตรีลงทำหน้าที่เฉพาะหน้าที่ของตนเองที่อยู่ในเรือนเท่านั้นนะครับไม่ได้มีบทบาททางด้านการปกครองทางด้านการศึกษานะครับผู้ที่ทำหน้าที่การศึกษาได้นะครับก็ต้องเป็นเป็นเพศชายนะครับรวมทั้งการปกครองนะครับก็ต้องเป็นเป็นเพศชายนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งแนวความคิดพวกนี้นะครับได้สะท้อนให้เราเห็นอะไรสะท้อนให้เราเห็นว่านะครับการดำเนินชีวิตของสตรีที่อยู่ในสังคมนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ ยุ่งยากมากนะครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งนะครับได้เข้ามามองเห็นนะครับลักษณะที่ มีความสำคัญของสตรีว่าเราควรที่จะทำอะไรนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้านะครับผมก็จะพูดถึงแนวความคิดของสตรีนะครับที่มีอยู่ ที่มีในทัศนะของ ปรัชญาตะวันตกบ้างเขามองแนวความคิดของสตรีนิยมว่ายังไงนะครับซึ่งเราจะได้กลับมาศึกษากันอีกต่อไปใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีครับ